สวัสดีพี่น้องถือว่ามือนี้ฝนตกอีกเนาะตกจากจากแล้วไปเบิ่งกันไ,ไปรายสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านทุกๆคนเลยก็แล้วกันเนาะขอบคุณครับคนมักมวนอีกแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วพี่น้องเลยครับใช่ปะชาวจอยเนี่ยเป็นนางโคตรรุ่ยอยู่เนาะพี่เจ้ามีความพุ่งซื้อจะไดนที่ว่าฝนตกบ้า จะมีขวามู้ซื้อจไหนตอนฝนตกนี่บริจากนอนบออ้าเวเีราววริจากนอนฝ้าห้องนี่พี่นองฝนตกแต่ว่ากับฝตกแห่นเจ้ากับพอว่าตกคันแค่นี่จะเพสีเปียกอยู่ไปเนาะฝนตกน ลงแล้วหมอมีแนวนดสิวาถึงเดือนหกมาหอดแล้วฝนนั่นกะเราลมบ่คิดอยากเบาของฝนกะลังลิ้นไหลเห็ดให้ชาวนาดีใจคู่สุขคนโอหองก็กระตกมาแล้วบมมีแนวสิจุม ยานแต่แรงหอดแหงฝนนั้นยันบบ่มีตกมาในปีนี้ฝนกระดีสุดขานิงตกทุกวันตกทุกเมือ่อฝนนั้นแมนลังลงแมันลังลง มเาเลยราดูม่แล้มันกระตุกฝนนี่ไได้ได้โอ้เป็นพอดีนี่เนาะฝ้าเสร็โหลดตกลงมาตกลงมาตุกจกักจากเลยนอกพ่อไม่ไปนอรฝ้าฝนสุระายน,นี่ดีล้วดีหลายไีนี่ไหละฝ้าขึ้นฝ้า ว่าเพิ่มเนี่ยเขียวอุ้มทุ่มเนาะเนาะเนาะอาไหมเฮ็ดยังนะฮะบ่โอ้มาขี Story, Janeiro, ้ด้อยมังม่วงคนบอกนั่นนั่นนั่นร่มใช่คนโตแล้อากาศกระพุทธพองไปเนองอากาศดีดีได้ฝนตกก็ได้เนาะไปไทยมา เจ้าใดคุณนตกแบบนี้เหมาะแก่บรรยากาศนอนเด๋อทำอมไตัวียเนาะนี่ยังได้ไปมาทางไหนกันเนี่ยน้องบอกแปกบอกแปกก็แกก็แกกตรลงมาเลยตรลงมาเลยโอ้ยแหนกุไปยัแ่จไปังไนน้า ใจขี้แข้งให้อย่างเด้ฝนนะลูกเอ้ยเทียนยังสิกินส้มนั่นเด้หาแนวอีกเราได้เนี่หาแนวเจ็บท้องมาจากโอ้เทา้าอุ้ยลุยเดี๋ยวพอดีก,กินส้มนะใส่นะโอ้กินพิซโบกี้เหี้ยวะ่ะเนาะหน่อยโคตรป่ะแหน้มเศร้าหลายได้นี่พี่น้องเอเ้โต๊กกระเบนว่าชิดสิโตก๊กดนตก๊กนั่นเด้โตก๊กคอ ซุ่มซื่อี่แหละพี่น้องเนาะตกพอชุ่มซื่อพอนะหกเป็ดผู้ใหญงมากามาชมฝนตกใหม่เนาะนี่แหละพี่น้องอยู่บ้านเฮาอยู่บ้านนาสบายอุลาเหลือเกินพอนว่าเนาะสบายสบายพอนวะโอ้ฝ้าฝนปีนี้ดีอยู่ล่างบ่อนั่นน้ำจนเต็ม ให้เต็มคันแหละเต็มให้ล้นคันเนาะนกนกนกอีเอ,อียงเรียกว่บาบรรยากาศ <c oughs> เนาะพี่น้องเนาะฝนตกก็มีความเขี่ยเลยแล้วตอนหนาวจะชุ่มชื้นนอนมวนตอนก็จะเขี่ยโอ้ <c oughs> หัวทิศเหนาอเขียดแท้เลยจ้ฝนตกคนอี่ย่ <c oughs> งวะคนมาโลดโตโตัวอีกมาโลดเตะต,ตรงเนาะนี่ ทานนี่เพิ่นเช่นออ้ยังเนี่ยตอกดาผู้มึงเสียังไหนหมอนี่ยเป็นยังไงอาจารย์ฟ้าห้องบ่บลิบริญานฟ้าห้องบ่โอ้ยเจ้าไปญานไปเล้อสำฟ้าห้องลางนเนาะอันนี้ก็ถือว่าแก่รถด,ดีเนาะพี่น้องนี่รถดีอันเจ้าว่าอืบ่เด้อ เบิ่งพี่น้องพี่สูตรเบิ่งหม้อแกงเห็ดละงอกได้แกออกมาแล้วแถมๆๆอ้าวมีแต่หม้อเปล่าเนาะเบิ่งถ่าปูลุยบะเหน็ดนี่ป๊าปอกหมากหมวกสิกินขนาดนี้เนาะโอ้ธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ <lid> <la> <Bondata> <gum> <taniizing rapper> <tani gesagt> เงินเคลียรทางจะเฉลยลดรลายคันฝนตกจิกกับใครในขีปุ่นก็บอกเขามาประเดถ้าว่าฝนโปรโตในขีปุ่นเนี่ยโอ้ยไงงองไปเลยไงงองไงงองบุบังเท้านี่เรากินหมักม่วงในพี่เพี่อพี่เนาะม่วงไม่ได้แกลนอ้าวเี็นแล้วเนี่ยมันจีสุกเลยเนาะแล้วังขี้เหฮาเด้อแม่นั่นแหละไปจะนาะออก ประกอมไปแปลเอาเครื่องเ,เ,งเอากระโดดไปน้องคลิปนี้ก็จะว่าอำลาค่าจากกับปกะกรฝนตกเนาะเข้าตัวไปนอนแบบเ็บแสบาก,ก่อรเนาะฝนตกนอนเส็บแสบไปนอนในคลิปหน้าจะพูอพ่อกันไหมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอการกำวัาสบายดีบายบายวีววว